สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง guyuptome Channel นะครับ ตอนนี้เราก็นั่งรถมาจนถึงเมืองโลวาเนียมี่นะครับ ประเทศฟินแลนด์แล้วนะครับ แล้วที่อยู่ด้านหลังเรานี้ก็คือบ้านซานตาคลอสนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเวลาใครมาเที่ยวที่ฟินแลนด์นะครับพลาดไม่ได้นะครับ คือบ้านซานตาคลอสนะครับ อยู่นี่เลยนี่ถือเป็นหนึ่งไฮไลท์นะครับ ที่เวลาเรามาเนี่ยจะต้องมาถ่ายรูปกับลุงซานต้านะฮะซึ่งถามว่าที่นี่ซานตาคลอสเนี่ยมีจริงไหมซานตาคลอสเนี่ยมันเป็นเพียงแค่นิทานนะครับ ที่เขาเล่ากันมา แต่นี่คือเขาก็เหมือนว่าที่นี่ก็คือจัดเป็นจุดที่ว่าเป็นเรื่องเล่าของซานตาคลอสนะครับ ซึ่งเวลาใครมาทางยุโรปทางด้านเหนือเนี่ยนะครับ ก็คือจะต้องมาถ่ายภาพกับลุงซานต้าที่นี่ก็คือเป็นลักษณะของกิมมิกอะพูดง่ายๆคือเป็นสีสันที่เวลามาเที่ยวจะต้องมาถ่าย เพราะว่าตรงนี้เขาบอกว่าเป็นบ้านของซานต้านะครับ ก็คือจะเห็นอยู่ด้านหลังนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะพาชมนะครับ แต่เราไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราจะได้เข้าไปถ่ายภาพกับลุงซานต้าหรือเปล่า เพราะเนื่องจากว่าเรามาเนี่ยคือคุณลุงซานต้าเนี่ยเขาจะมานั่งรอถ่ายภาพกับนักท่องเที่ยวนะครับ ตลอดตลอดแต่เขาก็จะมีเวลาที่เขาพักนะฮะพักเบรกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ถ่ายรูปกับลุงซานต้าหรือเปล่านะครับ ไปเลยครับไปดูบรรยากาศกัน อันนี้เป็นเมืองเอลฟ์หรือเปล่าเป็นบ้านเอลฟ์เหรอนี่นะครับนี่เป็นเส้น Arctic Circle นะฮะนี่แล้วเส้นนี้ก็คือจะพาดผ่านไปถึงบ้านลุงซันต้าเลยนะครับนี่นะฮะและด้วยเหตุนี้นะครับ ถึงทำไมถึงว่าบ้านลุงซันต้าถึงได้จะต้องอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นเส้นของ Arctic Circle พอดีนะฮะเป็นเส้นแบ่งพอดีระหว่างแบบว่าขั้วโลกเหนืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเป็นจุดที่สามารถจะเข้ามาเที่ยวได้นะครับ เราก็โอเคเลยนะฮะมาถ่ายภาพกับลุงซันต้าได้นะครับ น่าเสียดายนะครับ ที่เรามา ได้แต่ถ่ายภาพภายนอกนะครับเพราะว่า ตัวลุงซันต้าไปเบรกซะแล้วนะฮะไปพักซะแล้วนะครับคือถ้ารอลุงซันต้าอีกทีหนึ่งเราจะไม่ทันรถไฟที่จะข้ามไปอีกเมืองหนึ่งนะครับงั้นก็เอาเป็นว่าที่ ซันต้าวิลเลจนี่นะครับก็คือใครมาที่ฟินแลนด์ก็สามารถมาแบบว่ามาเที่ยวได้นะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็สามารถมาถ่ายภาพกับ ลุงซันต้าได้นะครับแต่บอกก่อนว่าลุงซันต้าเขาก็จะมีเวลาเบรกของเขานะครับถ้าเกิดว่ามาปุ๊บเนี่ยก็คือเขาจะเบรกแล้วก็จะมาอีกรอบหนึ่งคือตอนนี้ของเราก็จะทุ่มหนึ่งแล้วอะฮะเพราะว่าเดี๋ยวคุณลุงซันต้าเนี่ยจะมาตอน ทุ่มกว่าแต่ดูดินี่คือเวลา1 ทุ่มนะครับแดดยังแบบว่า <laughs> แดดยังแบบว่าจ้าเหมือนตอนประมาณ 3-4 โมงเลยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถไฟแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูอีกทีว่า เมืองที่เราขึ้นรถไฟไป จะเป็นเมืองอะไรนะครับไปและตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟ เมืองโลวานิมี่ โลวานิมี่ <laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะต่อรถไฟไปเมืองเฮลซิงกินะครับนี่ แล้วรถไฟก็จะเป็นแบบด้านหลังนี้เลยนะครับเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะฮะนี่เราจะต้องนอนบนรถไฟ1คืนนะครับเพื่อที่จะไปที่เมืองเฮลซิงกินะฮะนี่ ลักษณะของที่เรารอก็คือชานชาลาที่1แต่ที่นี่จะไม่มีเป็นชานชาลาให้เรายืนหลบแดดหลบฝนนะฮะเป็น แบบว่าสถานีรถไฟที่เป็นโล่งๆโปร่งๆนะฮะไม่มีอะไรเลยนะครับ ฝนเมื่อสักครู่ฝนตกมานิดนึงนะครับเราก็ ต้องหาที่หลบกัน นะฮะเดี๋ยวเรามาดูบนรถไฟกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง201 202นี่นะครับคือห้องเรานะฮะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเตียง2ชั้นนะครับนี่ โอเค โอ้ย นี่คืนนี้เราต้องนอน ในห้องนี้นะฮะตู้นี้ <laughs> เรียกตู้นี้ตู้เล็กตู้เล็กๆนะครับเป็นรถไฟตู้เล็กๆเป็นตู้นอนแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับ <laughs> นี่ซึ่งเห็นหัวใช่ไหมติดเตียงเลยเนี่ย และนี่คือ ห้องน้ำนะครับนี่ นะฮะนี่คือห้องน้ำนะครับนี่ ก็จะมีแบบว่าเหมือนห้องน้ำในรถไฟ เรามีผู้นำทางนะฮะผู้นำทาง นี่ห้องเสบียงนะครับ นี่ห้องเสบียงเป็นห้องเสบียงเล็กๆน่ารักน่ารักนะฮะสามารถซื้อน้ำได้ ซื้อเครื่องดื่มซื้อเบียร์ มีลูกอมด้วยนี่นะครับตรงนี้ก็จะมีเป็น เก้าอี้ให้นั่งทานอาหารนะฮะนี่ ตู้เสบียง เพราะตั้งแต่ที่มาเที่ยวยุโรปเนี่ยนะครับมาไม่ว่าจะเป็นโคเปนเฮเกนไม่ว่าจะมาแบบว่านอร์เวย์หรือ ล่าสุดนี่มาที่ฟินแลนด์นะครับก็คือยังไม่ได้ทานผักแบบว่า เต็มๆสักทีนะครับเพราะเนื่องจากว่าอาหารที่เขามีเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนมเป็นชีสเป็นเนยนะครับแล้วก็เนื้อนะฮะ ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าตอนเช้าขับถ่ายค่อนข้างจะยากนะครับแล้วก็พุงเริ่มจะมาแล้วนะฮะเพราะเนื่องจากว่าในเมื่อเราไม่ขับถ่ายนะฮะพุงก็จะเริ่มแบบว่าป่องขึ้นเรื่อยๆระหว่างที่เราเดินทางนะครับก็เลยเดี๋ยววันนี้จะต้องแบบว่าขอกิน ขอกินตัวช่วยนิดนึงนะฮะเพราะตัวนี้ก็คือจะเป็นไฟเบอร์นะครับก็คือเหมือนกับที่ว่าเวลาเรา กินผักนะครับกินอาหารแล้วกินผักนะครับก็คือก่อนนอนเดี๋ยววันนี้ขอกินไฟเบอร์สักห่อหนึ่งก็แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูว่าเราไปถึงที่ เมืองที่เราจะไปถึงเนี่ยนะครับลักษณะเมืองจะเป็นยังไงแล้วมีอะไรให้เราแบบว่าไปถ่ายภาพหรือไปเที่ยวได้บ้างนะครับเดี๋ยวขอกิน ไฟเบอร์ก่อนก็แล้วกันนะครับนี่ตัวนี้เลยจ้าเผื่อใครสนใจนะครับนี่เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ นี่ นะเนี่ยกินง่ายๆแค่นี้เองครับไม่มีอะไรกินเสร็จปุ๊บแล้วนอนตอนเช้าก็จะถ่ายดีนะครับขับถ่ายดี สดชื่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็ ไปนอนแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ถึงที่เมืองเฮลซิงกิแล้วนะครับประเทศฟินแลนด์โอ้ยเดี๋ยวขอเอานี้ออกก่อนแมสออกก่อนนะฮะ นี่ถือว่าเป็นเมืองหลวงของประเทศฟินแลนด์เลยนะครับเมืองเฮลซิงกินะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่เมืองเฮลซิงกินี่ ผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับไปที่ไหนกัน
และที่เห็นอยู่นี่คืออนุสาวรีย์ซิเบลิอุสตั้งอยู่ที่สวนซิเบลิอุสเพื่อสดุดีให้แก่นักประพันธ์เพลงคลาสสิกชื่อดังของชาวฟินแลนด์นะครับ
ในส่วนนี้ก็จะเป็นวิหารนะครับซึ่งอดีตเคยเป็นรัฐสภาเก่าด้วยนะฮะสวยมากๆแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น อนุสาวรีย์นะฮะนี่ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหม แสงอาจจะแบบว่าจ้าไปนิดนึงนะครับ บริเวณนี้จะเป็นตลาดริมทะเลนะครับเขาเรียกตลาดปลาเก่าอ่ะ นะฮะ นี่ แล้วฝั่งตรงข้ามนั่นก็ เป็นมหาวิหาร อูเปนสกี้ นี่
วิหารอูเพนสกี้เป็นวิหารสไตล์ออร์โธดอกซ์ออกแบบโดยสถาปนิกชาวรัสเซีย ด้านนอกของวิหารจะมีสีสันที่แปลกตาซึ่งหาดูได้ยากมาก โดยตัววิหารจะมีสีน้ำตาลอิฐ โดมสีฟ้าอ่อน และยอดเป็นสีทอง หากใครที่มาเมืองเฮลซิงกิไม่ควรพลาดที่จะมาชมวิหารอูเพนสกี้แห่งนี้
และตอนนี้เราก็อยู่ที่โบสถ์แห่งความรักนะครับก็คือโบสถ์เทมเพริโอคิโอนะครับซึ่งทำขึ้นมาจากหินนะครับแล้วก็ภายในคือไม่มีการแบบว่าทำอะไรที่มันแบบว่า ตกแต่งที่สกัดหรือทำลายหินออกเลยนะครับก็คือเป็นลักษณะของโบสถ์ที่ ด้านบนเห็นไหมฮะหินเลยจ้ะหินหมดเลยอยู่ตรงนี้นะฮะ ถือเป็นโบสถ์สำคัญของที่นี่อีกโบสถ์หนึ่งนะฮะที่มีความ คลาสสิกนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ย่านที่มีห้างสต็อกมานนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังนี้เลยนี่ฮะนี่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 สต็อกมานเห็นไหมเอ่ยนี่นี่นี่เห็นนี่นะครับ เป็นห้างเก่าแก่นะครับ แล้วย่านนี้จะเป็นย่านช้อปปิ้งนะครับ ของที่เมืองเฮลซิงกินะครับ เนี่ยเวลานั้นจะมาช้อปปิ้งในส่วนของพวกแบรนด์เนมต่างๆนะครับ ก็จะย่านนี้นะครับ มาเดินเที่ยวมาเดินช้อปปิ้งได้นะครับ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูกันไป แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ความสวยงามของเมืองเฮลซิงกินะครับ และที่อยู่ด้านหลังนี้ก็คือย่านห้างเก่าแก่นะครับ ก็คือสต็อกมานนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่เวลาเรามาที่เฮลซิงกิจะต้องแวะมาเที่ยวนะครับ แล้วก็ ยังไงก็ต้องขอปิดคลิปนี้ก่อนเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องต่อไปอีก ประเทศหนึ่งแล้วจ้า <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องนั่งเรือไปอีกประเทศหนึ่งนะครับ ก็คือเดี๋ยวขอปิดคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ก็คือไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง guyuptome ไว้ด้วยนะครับอ๋อและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้าสวัสดีครับ